สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนะคะ ช่อง Aomsin ก็จะมา เล่นเกม Minecraft ในไม่ใช่ Minecraft นะทุกคน มันชื่อ Among Us ใน Roblox ถ้าเกิดได้ยินเสียงของทีวีเราอะก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราอะ เรียกว่าเรากดอันนี้นะ นี่ทุกคนใครจะมาเล่นตามเลยก็ได้นะ แล้วอย่าลืมไปติดตามคนนี้เหมือนเดิมนะครับ ช่องไม้หอม นี่นะคะแอบนี้เลย แล้วก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกนะทุกคน แต่ก็จะมาเล่นกันเลย บักอะทุกคนคือโทรศัพท์เรามันแบบไม่ค่อยดีแล้ว แบบหนึ่งนะคะทุกคน เราก็จะเป็นแบบ อย่าเศร้าอย่าเศร้าคารุกุส ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าเกมนะคะ ทุกคนรอสักพักหนึ่งนะ ไปตอนที่เข้าเสร็จ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใน Among Us แล้วนะคะทุกคน แล้วทำไมเราเป็นสีน้ำตาลเฉยเลยอะ เราจะเป็นสีม่วงหรือว่าสีเขียวดีทุกคน เราเป็นสีม่วงนะคะทุกคน เขียวไหมเราเป็นม่วงดีกว่า นี่ก็คือชุดของเรา มาเลือก skin ใส่ก่อนนะ แป๊บนึงกลัวไม่ทันน่ะ ใส่ตัวไหนดี ตัวนี้ดีกว่าสีดำเลย สวยไหมทุกคน ไม่รู้อะไรเอาไปเถอะ เพราะว่าตอนนี้เวลาหมดแล้ว มาดูกันนะคะว่าเราจะได้เป็นไหม มาเริ่มกันเลย เอาทุกคนเราเป็นเฉยเลย เราได้เป็นเกือบทุกรอบเลยนะที่เราเคยเล่น มาจ้ามาเริ่มเล่นกันเลย เราตามสีขาวไปนะครับ ในนี้มี FC คนไหนหรือเปล่าก็มาแนะนำตัวด้วยเนาะ เรายังกดค่าไม่ได้อะทุกคน แต่เราไปทำภารกิจก่อนเดี๋ยวเขาจะสงสัยเรา ยังไม่ได้ฆ่านะทุกคนเรายังกดฆ่าไม่ได้เพราะว่ามีคนเข้ามาเต็มเลย ออกไปก่อนดีกว่าทุกคนมันหลอน เรากลัว ทุกคนเล่นยากมาก แล้วก็คือ เพื่อนเราอย่างเดียวเลยนะสีชมพู เพื่อนเราคือสีชมพูนะ เอ้าเกิดอะไรขึ้น ฆ่าคนไม่ได้อ่ะ มีคนตามมาว่ะ โอ้ยทุกคนมันขาดอะไร เจอคนจ้า เพื่อนเรานี่นะ เอ้ยทุกคนเขารู้แน่เลยอ่ะเขาต้องรู้แน่เลยว่าเราเป็นอ่ะ ไม่เป็นไรเราจะต้องโหวตไอ้คนที่มันกดมันใครว่ากด สีเลยไม่รู้ถ้ารู้เราจะโหวตคนที่มันกด ใครว่ากดอ่ะ ทุกคนดูทันไหมว่าใครกดเราไม่รู้แหละโอ้สีแดง จะโหวตค่ะจะโหวตโหวตเลยจ้ะ เอ้ยทุกคนจะมีใครเชื่อเราไหมอ่ะ มาดูกันว่าใครจะออกจากย่าน เราแน่เลยอะเรามั่นใจมาก ว้าวคนนี้โดนเยอะมาก โอเค ออกไปแล้วจ้าเขาไม่ได้เป็นคนนั้นไม่ได้เป็นเด้อโอเคเราได้กำจัดหลักฐานออกไปแล้วนะ กำจัดไอ้คนที่อันนี้ออกไปแล้วไปต่อจ้า สีอะไรมันเห็น อ๋อมันคือเพื่อนเรา ทำภารกิจกันจ้า ทุกคนเรายังทำภารกิจไม่เป็นเลยนะเพราะว่าเราเป็นฆาตกรบ่อย มากอ่ะ โอ้ฆ่าไม่ได้เพื่อนเรา เพื่อนเราทำไมเราไม่ฆ่าเขาไม่ฆ่าไอตัวเมื่อกี้อ่ะมันอยู่ไหนแล้ววะ เพื่อนหามันตัวสีชมพูเพื่อนเรานะทุกคน เพื่อนเก็บ เพื่อนเก็บเลย เพื่อนเธอไม่เก็บล่ะ เธอเก็บเลย มีกี่คนวะ คนเดียวเองมึง ทำไมไม่เก็บวะ เพื่อนไม่เก็บอะทุกคนเราคิดว่าเพื่อนจะเก็บไง ยังไม่มีใครรู้เราก็จะชนะ เราตามเพื่อนต่อเอ้าทุกคนเสียเงินกดเราจะโหวตเสียเงิน อะไรเกิดอะไรขึ้น เสียเลยตาย สีเงินกดเล่นหรือเปล่าทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน หนาวมาก โหวตสีน้ำเงินดีจ้า ไม่โหวตสีน้ำเงินไม่ได้ทุกคน เราจะโหวตสีน้ำเงินน่ะ ได้งั้นเราจะโหวตสีขาวที่เพื่อนไหมค่ะ ไม่มีใครโหวตเลย ไม่มีใครโหวตเราหรอจริงๆไม่รู้แหละ ใครออกอะ สีอะไรฟ้าเหรอ คือ เหลืออีก2คนก็คือเรากับสีชมพูเป็นไงเราเล่นเนียนไหม มาจนกว่าเราจะจบเห็นไหมเราชนะแล้วก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย